เหรอครับอ๋อ original Heidelberg โอ้ดั้งเดิมเลย
อ่าไฮเดนเบิร์ก original ไฮเดนเบิร์ก ของเยอรมัน มันเป็นเครื่องเครื่องเยอรมัน
อ๋อ ครับ รุ่นตีธง
อ่า จะเป็นรุ่นตีธง
ตีธงนี่มีความหมายยังไงเอ่ย
รุ่นตีธง
อ่ะครับ
ไม่คือเป็นชื่อรุ่น
ชื่อรุ่นตีธงอ๋อ
อ่าชื่อรุ่นตีธง มันอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ที่ว่าเขาเรียกธง
นี่อันนี้เนี่ย
อ๋อ
อ่า แต่นี่เป็นรุ่นตีธงมัน
ตู้ตู้เก็บอะไรนะครับ
ครับ
รุ่นตีธงมันก็จะมี
ตัว
สองรุ่นหัว
ตัวเรียง
อ่าฮะ
ดำกับหัวแดง
ตัวเรียงตัวเรียง
อ๋อ
เขาเรียกตรงนี้หัวดำ
อ๋ออันนี้หัวดำอ๋อ
กับหัวแดงอ่า
ดูตรงนี้ดูที่หัวอีก
ถ้าถ้าหัวแดงไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นสีแดง
อ๋
เปล่าได้ใส่เครื่องอ่ะ
อ่า
มันจะมีเครื่องด้วยใช่ไหม
อ
เออ ไม่มี
เฮ้ยพีทอันเนี้ยโคตรคลาสสิก
อันเนี้ยมันจะเป็นตัวเรียง
อะไรอ่ะ
และเครื่องไม่มีแล้วเนาะ
เครื่องเหรอ
ใช่
หลังบ้านมันไม่ได้ใช้แล้วไง
ใช่
ไม่ได้ใช้
โอ้
อันนี้
อันนี้แซ่อะไรครับเนี่ย โทษทีครับ
แซ่ตั้งเสี่ยงฉิน
อืม
อ่า
ไม่รู้
เป็นจีนแคะเหมือนกัน
จีนแคะ
อืม
จีนแคะถ้าถ้าไหนเนี่ย ถามแซ่บางทีเขาบางบ้านเขาจะไม่รู้ว่าเขาแซ่อะไร
อ่าฮะ
เพราะมันเทียบ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ตรงกัน ในจีนแคะเขาจะใช้เสี่ยง
อ๋อ
ถ้าถามถ้าจะถามต้องถามเสี่ยงอะไร
อ๋อครับ อ๋อ
อ่า
ต้องกลับไปอาคุยกับเหล่าม่าแล้ว
แต่จะมีเสี่ยงเสี่ยง
เหล่ามากก็ไปอยู่กับเหล่ากงแล้ว กว่าจะพิมพ์หน้าหนึ่งต้องมา
เอ่อนี่คือ
มัน
เรียง
นี่คือตัวเรียง
ต้องมาจับเรียงใช่
ได้แถว
อ๋อ
แล้ว
หนึ่งแถว
เนี่ยนี่คือตัวหนึ่ง
มันจะมี
ครับ อ่าเรียงกลับด้านด้วยใช่ไหม
ตัวหนึ่งเนี่ยตัว
ต้องเรียงอืม
ใช่มันจะกลับด้าน
โอ้
เนี่ยที่เรียงมาแล้วเนี่ย จับเรียงมาแล้วเนี่ย
เนี่ยเออกว่าจะได้หนึ่งแผ่น
อันนี้คือเรียงแล้ว
อ่า เนี่ยอย่างอย่างเนี้ยมันจะ
โอ้
เรียงแม่พิมพ์
กลับหัวชอช้างเนี่ย
จ้ะ
ชอช้างนี่ยอยักษ์นี่วอแหวน นี่ทอผู้เท่านี่นอหนู
อ่าฮะ อ
มันจะกลับหัว
ืม ครับ
มันเรียงเป็นตัวตัวมาประกบประกบประกบเนี่ย
โอ้คลาสสิกมาก ที่บ้านยังอยู่ครบไหมเนี่ย
นี่คือ คือ
เละเทะหมดแล้ว
จะจะภูมิใจกับมันดีไหม
คือ คือนี่จะเป็นเป็นรุ่นเมื่อก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ก็คือเราเราแทบจะไม่ได้ใช้มันแล้ว
อ
แล้วก็
ืม
ตาม step
อือฮึ
แต่อาม่าอาม่าห่วงอาม่าห่วง
แล้วเราก็
ตามยุคสมัย
เนี่ยตู้พวกเนี้ย
ใช่
อืม
ตู้ลิ้นชัก
ก็มีคนมาถามซื้อก็ไม่ขาย
เพราะว่า
เพราะว่ามันก็เก็บเอาไว้อนุอีกหน่อยมันหาซื้อมันซื้อไม่ได้
ใช่ เดี๋ยว ได้
มันคือ
คือแป๊บนึงนะฮะ อันนี้ขออนุญาตหน่อย อันนี้คือ
อืม
อันนี้คือตีเบอร์
ใช่
ตีเบอร์คือตรงนี้
อันนี้ตีเบอร์ run number เล่มที่เลขที่แล้วก็ปรุด้วย
อันนี้แล้วก็ได้ปลุด้วยสาเหตุที่ใช้มันอ๋อ
ตอนเด็กๆโดนที่บ้านบังคับให้
เนี่ยก็เหมือน
ครับ
มาทำ
กับลักษณะอย่างเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู
แล้วเราค่อยไปยับเราค่อยไป
นี่ผมให้ดูอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้พิมพ์มาแล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
อันนี้พิมพ์มาแล้วอันเนี้ยคือผมใช้ระบบใหม่
ครับ
อ๋อ
ผมไม่ใช้ตัวเรียงแล้ว
ออฟเซ็ต
อืม
อ่า ก็คือผมก็อาศัยคอมไง เดี๋ยวจะ
อ่าอ่า
อ่า อ่าอ่าพัฒนาตัวเอง
ทำแบบทำคอมทำอะไร มันต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไป
อ่า
อ่า
ทำเพจพิมพ์ออฟเซ็ตเลย
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็มาผูกตีเบอร์
อืม
อืม
อ่าได้ปลุด้วย
อย่าง run number เนี่ยมันแค่หนึ่งสามเจ็ดแปดใช่ไหม
จ้ะ
เลขที่เล่มที่
อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู
โอ้โหโอ้โห ไวมาก
เนี่ยแล้วก็ผูก
โอ้นี่ไงรันแล้ว
แล้วก็ run
นี่นี่อันเนี้ยไว้ทำอะไรรู้ป่ะ
run ละ
อ่า ไว้ทำอะไร
ไว้กันกันหัวโดนไอ้นี่ตี
ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้เกินเขต
ใช่ไม่งั้นไม่งั้นจะโดนไอ้นี่ตีเนี่ย
อ๋อแอร์ เป็นแอร์
ใช่
เอาเหรออ๋อเออใช่ใช่เนี่ยเออ
เห็นป่ะไอ้เสาเนี่ย เออ
เนี่ย
เออว่า
ไอหัวที่ตี
ไว้กันหัว
แล้วมันตีแรงด้วยนะ
เพราะ นี่ไง
โอ้โห ก็แตกอะ
เส้นเส้นเนี่ยมันจะอยู่นี่
โอ้ย
คือคือคือเขต
หัวแตกได้เลยนะเนี่ย
นอกเขตเนี่ยจากเขตนี้มาปลอดภัย
อ่า
ถ้าเกินเขตเนี่ยอันตราย
เพราะบางทีเราก้มไปดู
ใช่
ใช่
ถ้าก้มไปดูเราก็ต้องอยู่อย่างนี้ ดูอย่างนี้ให้
อ๋อ
จริง ๆ ไปบ้านผมก็ได้นะ
หัวเนี่ยไม่พ้น
ไม่แล้วหน้ามันคมด้วยเนาะ
เออ
ไม่เองไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วไง
ผมก็รู้อยู่
เออ นี่เขาทำให้ดูเห็นเห็นเลยเขากำลังทำประกอบประกอบการอยู่เองนี่จะขายทิ้งอย่างเดียว
แต่ ผมผมผมไม่แน่ใจว่ามันมันจะมีรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าที่ไอเพจเนี้ย เป็นเป็นสี่เหลี่ยมกับเป็นโค้ง
ไม่มันถ้าเป็น
มันผมไม่แน่ใจอันไหนใหม่กว่าอันไหนเก่ากว่า ที่ผมเคยถามช่างนะ
อ่าฮะอันอัน
มันจะเป็นป้ายเหลี่ยมกับป้ายกลม
ไอ้ป้ายเหลี่ยมนี่จะเป็นรุ่นหลังมาหลัง
อ๋อก็
อ๋อ
รุ่นนี้
ใหม่กว่า
อ๋อใหม่กว่า
อ่า
นั่นแหละของผมมีมีไอ้นี่รุ่นหนึ่งมีเหลี่ยมรุ่น
เนี่ยมันตัวเนี้ยมันจะเป็นแขนมึงหยิบแขนมึงหยิบแขนมึงปล่อยเนี่ย
อืม ครับ อ่าฮะ เออ
เนี่ย
ครับ
เนี่ย ถ้าเป็นลักษณะเนี่ยก็คือ
จ้ะ
แขนตัวเนี้ยมึงจะหยิบตัวหนึ่ง
จ้ะ อ่าฮะอ๋อนี่เราเรามี
พอตัวนี้ปล่อย
stop ได้ด้วย อ๋อ บิดตรงนู้นไว้ stop
ใช่
ใช่
อืม
มีตัวเดินตัว stop
ยังทำเป็นอยู่ไหมเนี่ย
ตอน ตอนเด็กๆอ่ะ ผมไม่ผมไม่ได้ตอนเด็กๆรู้ว่าผมดูเป็นอะไร
เออเออ
ไอเนี่ยเป็นคนเว้ย
ฮะ
ไอไอเนี่ยจะเป็นหัวคน
อ่าเป็นหัวคนนี่เป็นมือ
เออ
เป็นคนนั่งนั่งผงกผงกเว้ย
เป็นแขน อ่า
แล้วถ้าไอนี่เป็นคนไอนี่เป็นอะไร
อ๋อ ดูมันคิดแต่ละอย่าง
บางรุ่น บางรุ่นแม่งเป็นหัวจับสีแดงนะเว้ย
ก็เขาบอกว่ามันมีสองรุ่น
อ่า มันสองมันเนี่ยมันจะเป็นสองรุ่นรุ่นหัวดำกับหัวแดงหัวแดงคือรุ่นหัวแดงเขาก็จะตรงไอ้ปุ่มเนี่ย
เออ เออ จะเป็นสีแดง
จะเป็นสีแดง
อ่าฮะ
แล้วมันก็จะแตกต่างกันด้านหลังหน่อยหนึ่ง
อืมผมเรื่องรายละเอียดผมไม่รู้เลย
อ่า อืม
เออสุดยอด สุดยอด นี่ฟังกับคนรู้นี่ดีมากเลยไอ้นี่คนขาย
ผมคนขาย
อืม
ผมขายสมบัติเก่ากินเลย
นี่ฟังไว้ฟังไว้